คลิปนี้นะครับผมจะมาแบบเล่นเคมอในด่านเขาเรียกว่ามาเกียนดีกว่ามาเกรียนเคมอในด่านมีดนะครับ มากับไอ้กาก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไอ้สัตว์
กูกำลังจะกดวางเคมอเลย
อุ้ยมันนี่ ได้
มึงตามมามึงเห็นกูปะ
อุ้ย
เฮ้ยกูเจอเหยื่อแล้วกูเจอเหยื่อแล้ว นี่มันเป็นด่านแบบหัวนะครับผมมันต้องฟันหัวโอ้ยเฮียอะไรกูมาอย่างวะโอ้มาแล้วมาแล้วเหยื่อกูมาเลี้ยว เหยื่อกูมาเลี้ยว เอ้าไม่ระเบิดเคมอกูไม่ทำงานเลยสัส
เดี๋ยวกูช่วย
โอ้ยโดนเฉยเลยเฮ้ยเคมอกูมันหันหน้าผิดหรือเปล่าเออมันหันหน้าผิด มันแค่ไปเอาใหม่เอาใหม่ วางใหม่วางใหม่ นี่มันต้องวางอย่างนี้เลย เฮ้ยโอ้หันหน้าแบบติดอันนี้เกินไปมันติดมุมบันไดเกินไป เฮ้ย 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 come on อ้าวมันไม่ตามกูมาวะ โหทีมโน้นแบบโห อยู่หน้าบ้านเรา ไอ้เหี้ยเหมือนกูไม่ได้มาเกรียนเขาเลยเดี๋ยวจะตั้งชื่อว่าเขาเกรียนผมเนี่ย
เขาเกรียน
เขาเกรียน เฮ้ย นายเฮ้ยกูหลอกล่อเดี๋ยวกูหลอกล่อ
อ่า
อุ้ยมันปาระเบิดวะเนี่ย เดี๋ยวกูหาที่ดีๆ หลอกล่อหลอกล่อรู้แล้วหลอกล่อยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่โดน
<laughs>
ขอโทษ กูถืออยู่ มันต้องมีใครแบบ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน มันมีคนปลดเหรอโอ้ดูกูหันหน้าเคมอดิโคตรเอ๋อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย come on กูลองให้เพื่อน ไอ้เหี้ยนี่วางตีไฟ
เฮ้ยระวังเอ้ยระวังระวังนะระวัง
เอ้า
ไอ้สัตว์
<laughs> แล้วกูเห็นตีไฟอยู่กูว่าจะกะจะล่อเลย เฮ้ยโอ้โหดูกู3เลยเพื่อน3-1ไอ้เหี้ย นี่ไงเดี๋ยวขอเจ็บคิวดนี่เย่ เย่
มันเก็บคิวง่ายจังวะไอ้สัตว์กูฟันเกือบตายไม่ตายสักตัวนึง
นี่หลอกล่อหลอกล่อ จุ๊บจุ๊บ มา ติดเย่เย่
<laughs>
เนี่ยไอ้ยี่ไหนเพื่อน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กูจะ ลงบนโอ้โหมาแล้วว่ะ โอ้โหติดพอดีแตกเลย ไอ้จ๋าไอ้ยี่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ผ่านแล้วเนี่ย
ติดโอ้มเย่
สวย
กูดูวางไว้ตรงนี้ดูนะดูนะมันจะมีใครมาโดนหรือเปล่า เฮ้ยหลอกมาหลอกมาใครเฮ้ยหลอกมาหลอกมาเคมออยู่ตัวนี้ หลอกติดตู้
<laughs>
มึงเห็นไหมเมื่อกี้
เห็น
เอ
กูก็อยู่กับมึงเนี่ย
อเดี๋ยวนี่ โอ้ เนี่ยไอ้โหไอ้มึงมีระเบิดไหมฮะ มึงก็ลองเกรียนระเบิดเดี๋ยวหลอกให้มันวิ่งตามแล้วปาระเบิด
มีแต่ระเบิดก้อนอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหหน้าหลุดแล้วว่ะ โอ้โห แตก เฮ้
คุณนายอ่ะ
โอ้โหมึงดูไอ้เหี้ยมันบุกบ้านเราแบบไม่เกรงกลัวเลยเหรอ เกรงกลัวหน่อยก็ดีนะ
ระวังระเบิดด้วยนะข้างบ้านเราเนี่ย
กูกลัวเหมือนกัน
นั่นไง
อุ้ยไม่โดนเด็กโอ้โหไม่ถึงโหไม่ถึงอุ้ยโหไม่โดนอ๋อ เอามาตามมากูจะยืนบังระเบิดตัวเองไว้ มันโอ้โหมันไม่ตามมาสักตัวเลยวะ มันรู้หรือเปล่า อุ้ยเอามา
ลองซีไฟด้วย
เอาแล้วมา มีคนตามมาหรือเปล่า เอ้ามันไม่ตามมาโอ้แผนกูแตกก็ได้ มันไม่เห็นโอ้เห็นแล้ว ไอ้เหี้ย มันไปเช็คมันเมื่อกี้มันเดินเช็ค ไอ้ห่าเดี๋ยววางเคมออีกอันก็ได้ มีสองลูก ตุ้มโอ้มันเช็คก็เช็คไอ้เหี้ยเดินเช็ค อุ้ยได้หนึ่งอยู่แม่ยังมีคนหลงไปโดนอยู่ฮึบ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  ฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหเฮ้ยลุมมันลุมมันลุมมันมึงเห็นตัวบนไหม มึงเอามันนี่
ไหน
มึงเห็นตัวบนไหมโอ้โหมันกระโดดฟันเพื่อนกูว่ะ
กูจะตาย <laughs>
โอ้ ฮะ อุ้ยโอ้โหหน้าหลุดเลย เดี๋ยวกูจะลองแบบนี้นะ <laughs> เดินไปแบบวางดื้อๆอย่างนี้เลย เมื่อกี้แม่งถ้ามันไม่จบนะเมื่อกี้ได้ไปสองตัว <laughs> โอ้จบก่อน โอเค คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรละ
I'm in love with the coco. I got it for the low, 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 low.